สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมากเกร็ดความคิดบนก้าววิ่ง หรือ What I Talk About When I Talk About Running ครับ เป็นของคุณฮารุกิ มูราคามิ นักเขียนญี่ปุ่นชื่อดังเลย
ค่ะ เล่มนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนะคะ
ครับผม จากที่เราดูข้อมูลกับพวกบทวิจารณ์มาเนี่ย เหมือนมันเป็นบันทึกส่วนตัวเขานะครับ ที่แบบว่าเอาเรื่องวิ่งมาราธอนที่เขาทำมานานเนี่ย มาผสมกับการเขียนหนังสือ แล้วก็มุมมองชีวิตเขา
ใช่ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญออกมา แล้วก็ดูว่าทำไมนะทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงเข้าไปอยู่ในใจคนอ่านชาวไทยได้เยอะขนาดนั้น
ค่ะ คือความน่าสนใจมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ที่คุณมูราคามิเขาไม่ได้มองว่าการวิ่งเป็นแค่การออกกำลังกายเฉยๆ
ครับ
แต่เขามองเป็นเหมือนภาพสะท้อนหรือ metaphor นะคะของชีวิตแล้วก็โดยเฉพาะเลยคือการเขียน
อ๋อ
เขาจริงจังมากนะคะ เริ่มวิ่งตั้งแต่ปี 1982 นู่นเลย ลงแข่งมาราธอนมาน่าจะเกิน 20 ครั้งแล้ว
โห เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็มีวิ่งอัลตรามาราธอน 100 กิโลเมตรด้วยนะคะ ที่ฮอกไกโด อันนี้คือไกลกว่ามาราธอนปกติไปอีก
ครับครับ
แล้วก็เคยแข่งไตรกีฬาด้วยซ้ำ แสดงว่าแบบทุ่มเทจริง ๆ ไม่ธรรมดาเลย
น่าทึ่งเลยครับ ฟังดูมุ่งมั่นมากๆและจุดที่น่าสนใจคือ เขาเชื่อมโยงสองอย่างที่มันดูแบบว่าต่างกันมากๆเลยนะ การวิ่งที่ใช้แรงกับการเขียนที่ใช้สมอง ใช้จินตนาการเนี่ย เขาเชื่อมมันเข้าด้วยกันได้ยังไงครับ มีอธิบายไว้ไหมครับ
มีค่ะ เขาอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเลยนะคะว่าทั้งการวิ่งไกลๆเนี่ยกับการเขียนนิยายยาวๆเนี่ยมันต้องการคุณสมบัติสำคัญเหมือนกันมากเลย
ครับ มีอะไรบ้างครับ
คือหนึ่งเลยคือวินัย discipline ที่ต้องทำสม่ำเสมอทำทุกวัน
อืม
2 คือความอดทน endurance ที่จะแบบต้องสู้กับความเหนื่อยความเบื่อหน่ายได้
ครับ
แล้วก็ 3 คือการหาจังหวะหรือ rhythm ที่มันพอดีกับตัวเอง ไม่เร่งไปไม่ช้าไป
อ๋อ เข้าใจเลย
เขาถึงกับพูดเลยนะคะว่า สิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับการเขียนส่วนใหญ่ ผมได้เรียนรู้มาจากการวิ่งทุกวัน เหมือนกับการฝึกร่างกาย มันช่วยขัดเกลาจิตใจ สมาธิที่ต้องใช้เขียนหนังสือด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนแบบว่าสร้างความแกร่งจากข้างในผ่านกิจกรรมข้างนอก แล้วก็ที่คนชอบพูดถึงกันบ่อยๆ เลยคือปรัชญาที่ได้จากการวิ่ง อย่างประโยคคลาสสิกเลย ความเจ็บปวดเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทุกข์เป็นทางเลือก
ใช่ค่ะ ใช่ ประโยคนี้เลย
Pain is inevitable, suffering is optional. อันนี้คมมากนะครับ มันสะท้อนวิธีคิดเรื่องการรับมืออุปสรรคได้ดีจริง
ใช่ค่ะ ประโยคนี้แล้วก็แง่คิดอื่น ๆ ในเล่มเนี้ย กลายเป็นว่าผู้อ่านชาวไทยชอบมาก ประทับใจกันเยอะ
ๆ ครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่คำคมสวยๆไงคะ แต่มันเป็นเหมือนบทเรียนชีวิตที่เอาไปปรับใช้ได้จริง ให้แรงบันดาลใจพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องวิ่งนะ แต่รวมถึงเป้าหมายอื่น ๆ ด้วย
อืมอืม
แล้วก็น่าสนใจอีกอย่างคือ นอกเหนือเนื้อหาแล้วสไตล์การเขียนเขาก็มีส่วนนะคะ ที่คนชอบกัน มันมีความแบบว่าตรงไปตรงมาอ่านง่ายๆ เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังไม่ได้ทำตัวเป็นครูบาอาจารย์
อ๋อครับ
ซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้รู้สึกเท่ในสายตาคนรุ่นใหม่ แล้วก็เข้าถึงง่ายกว่า ถึงเนื้อหามันจะดูส่วนตัวมากๆเลยก็ตาม แต่ข้อคิดมันกลับเป็นสากลนะคะ
ครับผม
แล้วก็แน่นอนว่าพอมีฉบับแปลไทยโดยสำนักพิมพ์กำมะหยี่ ก็ยิ่งทำให้เข้าถึงคนอ่านบ้านเราได้ง่ายขึ้นไปอีก เห็นว่าพิมพ์ซ้ำหลายรอบนะด้วย
ครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมด ทั้งเรื่องวินัย เรื่องปรัชญาที่ได้ แล้วก็การตอบรับจากผู้อ่านเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ หรือตัวตนของคุณมูราคามิได้บ้างครับ
ถ้าให้สรุปแก่นเลยนะคะ เกร็ดความคิดบนก้าววิ่งเนี่ย มันเป็นมากกว่าแค่บันทึกนักวิ่งธรรมดาธรรมดานะคะ
ครับ
แต่มันคือการสำรวจเรื่องวินัย ความอดทน การทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็การสร้างปรัชญาของตัวเองขึ้นมาเพื่อจะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิต
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาเล่าผ่านประสบการณ์จริงที่เขาลงมือทำเอง มันเลยดูน่าเชื่อถือแล้วก็สัมผัสใจคนอ่านได้ง่าย
มันคือการแสดงให้เห็นเลยว่า การฝึกฝนในเรื่องหนึ่งเนี่ย มันสามารถหล่อหลอมตัวตนเรา แล้วก็ส่งผลไปถึงอีกเรื่องหนึ่งได้ลึกซึ้งจริง
ใช่ค่ะ ตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราลองคิดตามดูนะคะ
ๆ ครับ
คือการที่มูราคามิสามารถเชื่อมโยงกิจกรรมที่ดูเหมือนจะทำคนเดียว แล้วก็ต้องใช้สมาธิสูงมากๆทั้งสองอย่างเลยนะ คือวิ่งทางไกลกับเขียนนิยายเข้าด้วยกันได้เนี่ย
ครับ
มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความคิดสร้างสรรค์ หรืออาจจะไกลไปถึงการจะบรรลุเป้าหมายระยะยาวในด้านอื่น ๆ เลยก็ได้นะคะ
อืม น่าคิดครับ
ว่าการที่เราทุ่มเทกับอะไรสักอย่างมาก ๆ อย่างต่อเนื่อง มีวินัยกับมันมาก ๆ เนี่ย มันจะช่วยส่งเสริม หรือปลดล็อกศักยภาพในอีกด้านของชีวิตเราได้จริงหรือเปล่า
ครับ
แม้ว่าสองอย่างนั้นดูเผินๆแล้วมันจะไม่เกี่ยวกันเลยก็ตาม อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะคะ ให้แต่ละคนอาจจะเก็บไปคิดต่อได้ค่ะ